สวัสดีค่ะวันนี้นะคะดาวจะพาท่านผู้ชมนะคะ มาดูเคล็ดลับสำหรับการเลี้ยงผักคะน้าแคลนะคะ ให้งามๆแบบนี้ค่ะ แล้วก็การขยายพันธุ์แบบง่าย ๆกันนะคะ ขอบอกว่าไม่ต้องใช้เม็ดเลยค่ะ ก็สามารถที่จะขยายได้เพียบเลยนะคะ ต้นนี้นะเป็นไดโนแคลค่ะ ไม่ได้เกิดจากการเพาะเมล็ดนะคะ เดี๋ยวเกิดจากการอะไรเนี่ย เดี๋ยวดาวจะมาบอกกันค่ะ นี่ก็เป็นแคลนะคะ ใหญ่งามมากๆเลย ต้นนี้ก็เหมือนกันนะคะ สำหรับเคล็ดลับการเลี้ยงช่วงนี้นะคะ ให้เขาเนี่ยงามโตแบบนี้นะคะ แล้วก็ไม่มีโทรมเลยทั้งที่เวลาเราปลูกเนี่ยตรงนี้นะคะเราปลูกลงดินแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือตรงเนี้ยโดนแดดทั้งวันเลยค่ะ ไม่เหี่ยวไม่เฉานะคะ เคล็ดลับอันดับแรกก็เลยนี่ค่ะ เราจะคลุมนะคะคลุมกกเขาด้วยฟางค่ะ อันนี้เป็นฟางที่เราเก็บมาจากทุ่งนานะแล้วก็เอามาคลุมไว้ค่ะเนี่ย ก็คือเราต้องให้ดินที่เขาอยู่เนี่ยไม่มีความร้อนนะคะ ก็คือแล้วก็ มีความชื้นตลอดเวลา แล้วก็เวลาฟางเนี่ยย่อยสลายก็กลายเป็นปุ๋ยให้กับต้นไม้ของเราด้วยนะคะ ส่วนการรดน้ำก็สูตรต่างๆ นานาน้ำหมักขี้วัว หรือว่าพวกฮอร์โมนต่างๆ ที่เราเคยทำคลิปไปตามนั้นเลยค่ะ เราก็เอามาใช้เอามาลดนะคะ ก็จะงามแบบนี้เลยค่ะสำหรับการขยายนะคะ ช่วงนี้เนี่ยง่ายมากๆเลย นี่จะให้ดูนะคะ อย่างต้นนี้ ต้นนี้เป็นแคลต้นเนี้ย เราเคยตัด นี่เขาก็เลย <laughs> ตัดต้นนะคะ เนี่ยตัดผิดค่ะ ตัดกลางต้นเลยค่ะ แล้วทีนี้เขาแตกเป็น3ต้นเลยนะคะ ทีนี้เราก็แตกเป็น3ต้นเราก็ตัด พอเราตัดนะคะ ออกพรึบเลยค่ะ เป็นต้นเล็กๆนะคะ นี่ค่ะ หน่อเล็กๆแบบนี้นะคะท่านผู้ชม สามารถที่จะเอาไปชำได้อีกค่ะ ก็คือจะเอาหน่อเล็กๆแบบนี้แหละ เอาไปชำนะคะ นู่นเป็นต้นนู้นนะคะ นี่ต้นนี้เลยค่ะ เนี่ยนะคะต้นนี้ชำแล้วแล้วก็เอามาปลูกเป็นต้นใหญ่ต้นนี้ค่ะ สำหรับการตัดนะคะท่านผู้ชมเวลาตัดเนี่ยตัดเฉียงๆลงแบบนี้นะคะ เพื่อที่เวลาเผื่อเขาโดนน้ำค่ะ จะได้ไม่ขังอยู่ตรงกลางนะคะ ตัดแบบนี้ค่ะ แล้วก็อย่าลืมนะตัดส่วนยอดๆค่ะ อย่างต้นนี้นะคะนี่จะให้ดูตรงนี้ นี่ค่ะ ถ้าเราตัดยอดเข้าไปนะคะ นี่ ดูแตกมาพรึบเลยค่ะ เป็นต้นเล็กๆพรึบเลยนะคะ อันเนี้ยต้นเล็กๆเนี่ยเราสามารถที่จะ ดึงนะคะ นี่ เราสามารถที่จะเอาไปชำ เพื่อที่จะเอามาปลูกใหม่ได้ค่ะ ไม่ต้องรอเม็ดนะคะ แล้วก็เวลาเราชำแล้วเนี่ย ต้นเขาใหญ่ขนาดนี้เลยค่ะ ไวด้วยนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวมาดูวิธีการชำของดาวกันเลยค่ะ สำหรับวัสดุชำของดาวนะคะ ดาวใช้นี่ค่ะ อันนี้เป็น ขี้เถ้าดำผสมทรายนะคะ คือว่าถ้าเรามีอะไรเราก็จะใช้แบบนั้น อันนี้ก็คือขี้เถ้าดำประมาณ2ส่วนทราย1ส่วนนะคะ หรือว่าถ้าท่านผู้ชมมีขุยมะพร้าวนะคะ ก็ใช้ขุยมะพร้าวแช่น้ำ1ส่วนนะคะ ขี้เถ้าดำ1ส่วนก็ได้เหมือนกันค่ะ แต่ช่วงนี้รู้สึกว่า ขุยมะพร้าวเนี่ยราคาแพงนะคะ ดาวก็เลยใช้ทรายค่ะ เมื่อได้เรียบร้อยแบบนี้เดี๋ยวเรามาลองชำกันเลยค่ะ เราก็จะเอาวัสดุที่เราจะชำเนี่ยนะคะ ตัวเนี้ยใส่ลงไปในถุงดำให้ แล้วก็กดให้แน่นๆนะคะ เรียบร้อยแบบนี้นะคะ เราก็จะตัดแต่ง ตรงที่เราตัดให้เรียบๆนะคะ เรียบร้อยทีนี้ ชำเลยค่ะ ทำรูลงไปแบบนี้นะคะ จิ้มลงไป กดข้างๆนะคะ ให้แน่น เสร็จแล้วรดน้ำค่ะ น้ำที่เรารดนะคะนี่ เราก็จะใช้น้ำประมาณ1 ลิตรตรงนี้นะคะ เป็นแก้วจัมโบ้ ใส่เครื่องดื่มชูกำลังนะคะ ครึ่งฝาพอเสร็จแล้ว ลดเลยค่ะ ตัวนี้เนี่ยจะช่วยให้ต้นไม้ของเราเนี่ยสดชื่นไม่เฉานะ แล้วก็ยังช่วยให้รากมาเร็วด้วยค่ะ ตัวนี้เราจะ ลดเลยนะคะ สำหรับการชำต้นไม้เนี่ยเราแนะนำให้ชำช่วงเย็นนะคะ เพราะว่าต้นไม้ของเราเนี่ยจะได้มีการพักฟื้นช่วงกลางคืนค่ะ แดดไม่ร้อนนะคะ ถ้ากลางวันเนี่ยแดดร้อนมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวไปดูที่เราชำที่เรา นั่นไว้แล้วนะคะ นี่ ใส่ไว้ตรงนี้ นะคะ ปักไว้ และนี่นะคะที่เราชำไว้ตั้งหลายต้นเนี่ย รากมาแล้วนะคะ เดี๋ยวจะให้ดู ค่ะนี่นะคะ วิธีนี้นะคะก็เป็นทางลัดนะคะในการเลี้ยงดูดูแลต้นไม้นะคะ ให้โตเร็ว และเราก็สามารถที่จะเอาไปปลูกลงใน แปลงลงในกระถางได้เลยนะคะ นี่ไวด้วยค่ะท่านผู้ชมก็ลองเอาวิธีที่เราทำเนี่ยไปลองใช้กันดูนะคะ กับการเลี้ยงดูบำรุงต้นไม้นะคะแล้วก็การขยายพันธุ์ง่ายๆแบบนี้ค่ะ ก็ลองทำตามกันดูนะคะ สวัสดีค่ะ